ข่าวร้ายสำหรับสายกิน วีเจจ๋า ณัฐฐาวีรนุช เผยเคล็ดลับลดพุงอยากปังต้องทำ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำ วีเจจ๋า ณัฐฐาวีรนุช เผยเคล็ดลับลดพุงสำหรับคนอยากหุ่นปังแต่เป็นข่าวร้ายสำหรับสายกิน เรียกได้ว่าออกมาแชร์เคล็ดลับหุ่นสวย หุ่นปังให้กับบรรดาแฟนคลับน้อยใหญ่อยู่ต่อเนื่อง สำหรับนักแสดงสาว จ๋า ณัฐฐาวีรนุช ทองมี หรือ วีเจจ๋า อย่างล่าสุด วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวเจ้าก็ได้ออกมาโพสต์คลิปโชว์หุ่นสวยสับ ขณะออกกำลังกายลงอินสตาแกรมพร้อมกับเผยเคล็ดลับลดพุงให้กับแฟนๆ โดยงานนี้สาวเจ้าก็ได้เผยผ่านทางแคปชั่นเอาไว้ว่า เจ้าพุงมันจะอยู่กับเราไปจนกว่าเราจะกินพลังงานเข้าไปน้อยกว่าหรือเท่าๆ กับปริมาณที่ใช้แล้วเพิ่มการเผาผลาญด้วยการออกกำลังแบบเวทเทรนนิ่งร่วมกับการคาร์ดิโอเดินหรือออกกำลังในโซนสองร่างกายจะดึงไขมันมาใช้ได้ดีที่สุด แต่ต้องออกกำลังแบบอื่นสลับสลับด้วยหุ่นดีสุขภาพไม่มีขายค่ะอยากได้ต้องทำ และนอกจากนี้ วีเจจ๋าก็ยังได้เน้นย้ำผ่านทางคลิปอีกว่าไม่ว่าจะเล่นเวทหน้าท้องหนักแค่ไหน ถ้าคุณไม่คุมอาหารพุงของคุณก็จะยังอยู่กับคุณแบบนั้นตลอดไป ขณะที่ทางด้านแฟนๆ ก็ไม่วายเข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยและต่างคอมเมนต์ฮากันยกใหญ่ เช่น เศร้าครับเล่นท้องทุกวันแต่หมูกรอบมันอร่อยอยู่ ตลอดไปขำเลยครับ ตลอดไป ข่าวร้ายที่ทำใจยาก จริงที่สุดค่ะ พี่จ๋า ไก่ทอดกับไอติมมันอร่อยอะฮือ รู้สึกสิ้นหวังมากค่ะ สุดยอดแดดลาก่อยหกแพ็คเราว่าต่อไปต้องมีฟิลเลอร์พุง เล่นเวทบวกกินมื้อเย็นให้น้อยลง พุงลดอยู่นะ ดร.ณัฐฐาวีรนุช ทองมี เกิดวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ชื่อเล่นจ๋าเป็นนักแสดงและวีเจชาวไทยทาง Channel V Thailand ดร.ณัฐฐาวีรนุช ทองมี เป็นธิดาคนโตของพลตำรวจตรีวรนิตกับนางภควจีทองมี มีน้องสาวหนึ่งคนชื่อกอบบุญ ชื่อเล่น จูน ดร.ณัฐฐาวีรนุช ทองมี สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนสตรีนนทบุรี ระดับมัธยมปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ระดับปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ระดับปริญญาโทยุโรปศึกษา European Study จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปัจจุบันสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก สาขารัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยรามคำแหงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการเป็น วีเจทาง Channel V Thailand จนทำให้มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายแบบพิธีกรถ่ายโฆษณา หรือละครและก้าวเข้ามาเป็นนางเอกเต็มตัวกับกับภาพยนตร์เรื่องแรก คู่แท้ปาฏิหาริย์คู่กับเจษฎาพรผลดี และยังมีผลงานภาพยนตร์เรื่องชัตเตอร์กดติดวิญญาณและแสบสนิทสิทธิ์สายหน้าเป็นต้น